สวัสดีครับครูบี
สวัสดีค่ะอาจารย์วิลาศ
ในตอนที่แล้วเราเรียนรู้ว่าการเล่นคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไร ในตอนนี้เราจะศึกษากันว่าเด็กพัฒนาการเล่นไปตามช่วงวัยและไปตามการพัฒนาของร่างกายและสมองอย่างไร
ค่ะอาจารย์
การเล่นของเด็กจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงอย่างเป็นธรรมชาติ ไปตามพัฒนาการและความสามารถของเด็ก ในช่วงวัยแรกเกิดไปจนกระทั่งอายุ 3 ปีหรือ 36 เดือน เราสามารถแบ่งการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาการการเล่นของเด็กออกเป็น 4 ช่วงอันได้แก่ การเล่นผ่านประสาทสัมผัส การเล่นตามการใช้งานของสิ่งของ การเล่นเชิงสัญลักษณ์เบื้องต้น และการเล่นเชิงละคร ผมจะอธิบายรายละเอียดของการเล่นแต่ละอย่าง รวมทั้งการทำงานและผลกระทบของส่วนของสมองที่เกี่ยวข้อง การเล่นผ่านประสาทสัมผัสคือ กิจกรรมหรือการเล่นที่ช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเด็ก อันได้แก่ รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส ซึ่งมีความสำคัญต่อพัฒนาการของเด็กในช่วงวัยหัดเดิน และมีผลต่อการพัฒนาความคิด ภาษา สังคม อารมณ์ และความคิดสร้างสรรค์ของเด็กด้วย เด็กอายุแรกเกิดจนถึง 15 เดือนจะเล่นแบบนี้ โดยการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อสำรวจว่าวัตถุสิ่งของต่างๆทำงานอย่างไร เด็กจะเล่นโดยการจ้องมอง จับ เขย่า และตีวัตถุสิ่งของ หรือเอาวัตถุสิ่งของเข้าปาก หลังจากครูบีรู้ว่าการเล่นผ่านประสาทสัมผัสคืออะไรแล้ว ครูบีคงอยากรู้ว่าการเล่นผ่านประสาทสัมผัสเกี่ยวข้องสมองอย่างไร
ค่ะอาจารย์
เมื่อเด็กเล่นผ่านประสาทสัมผัสใด ประสาทสัมผัสนั้นก็จะถูกกระตุ้น ส่งผลให้เกิดการสร้างเครือข่ายเชื่อมระหว่างเซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้อง เช่น เมื่อเด็กเล่นของเล่นที่มีเสียง โดยการเขย่า เครือข่ายเชื่อมระหว่างเซลล์ประสาทภายในสมองกลีบขมับที่เกี่ยวกับการได้ยิน และสมองกลีบหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว รวมทั้งเครือข่ายเซลล์ประสาทที่เชื่อมโยงระหว่างสมองกลีบขมับและสมองกลีบหน้าก็จะถูกสร้างขึ้น ข้อมูลจากประสาทสัมผัสอาจจะถูกส่งไปยังส่วนต่างๆของสมอง เช่น กลิ่นกับเสียงจะถูกส่งไปที่สมองกลีบขมับ ที่เป็นรูปภาพก็ถูกส่งไปที่สมองกลีบท้ายทอย และที่เป็นสัมผัสส่งไปที่สมองกลีบข้างเป็นต้น ในด้านการประมวลผลข้อมูล ข้อมูลจากประสาทสัมผัสทั้งหมด จะถูกส่งผ่านทาลามัสไปยังเปลือกสมองส่วนหน้าเพื่อทำการประมวลผล การเล่นในขั้นต่อมาจากการเล่นผ่านประสาทสัมผัสคือ การเล่นตามการใช้งานของสิ่งของ การเล่นตามการใช้งานของสิ่งของคือ การเล่นกับของเล่นหรือสิ่งของตามหน้าที่ที่ตั้งใจไว้สำหรับของเล่นหรือสิ่งของนั้น เช่น เล่นป้อนอาหารให้ตุ๊กตา เล่นเข็นรถให้วิ่ง เล่นเตะลูกบอล หรือเล่นกวาดพื้นด้วยไม้กวาดเป็นต้น เด็กช่วงอายุ 16-24 เดือน จะเล่นแบบนี้ การเล่นตามการใช้งานของสิ่งของจะช่วยพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของเด็ก ผ่านการค้นพบคุณสมบัติและการทำงานของวัตถุสิ่งของ เช่น คุณสมบัติแข็ง อ่อน เร็ว ช้า และการทำงานร่วมกันของวัตถุสิ่งของ ดังนั้นการเล่นตามการใช้งานของสิ่งของ จึงเป็นเครื่องมือที่ดีในการสนับสนุนการพัฒนาเด็กด้านทักษะการแก้ปัญหา นอกจากนั้นการเล่นตามการใช้งานของสิ่งของก็มีความสำคัญในการพัฒนาทักษะทางสังคม เพราะเด็กจะมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันผ่านการเล่นกับของเล่นอุปกรณ์และการโต้ตอบหรือการสลับกันเล่น และการแบ่งปันความเพลิดเพลินในการเล่นจะทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อมโยงกับเด็กคนอื่น ความสัมพันธ์ระหว่างการเล่นตามการใช้งานของสิ่งของกับสมองจะเป็นดังนี้ เด็กเรียนรู้และจดจำคุณสมบัติและการทำงานของวัตถุสิ่งของ โดยการใช้สมองสองส่วนคือ เปลือกสมอง และระบบลิมบิก เปลือกสมองจะประมวลผลข้อมูลที่เด็กได้รับผ่านประสาทสัมผัสต่างๆ เพื่อเรียนรู้คุณสมบัติและหน้าที่การทำงานของวัตถุสิ่งของ ส่วนระบบลิมบิกโดยเฉพาะฮิปโปแคมปัสจะทำงาน และรับผิดชอบกับการจดจำว่าวัตถุสิ่งของมีคุณสมบัติและทำงานอย่างไร การเล่นในระดับพัฒนาต่อมาคือ การเล่นเชิงสัญลักษณ์เบื้องต้น การเล่นเชิงสัญลักษณ์คือ การเล่นที่เด็กใช้วัตถุหนึ่งไปเป็นวัตถุอื่น หรือทำหน้าที่แทนวัตถุอื่น ตัวอย่างเช่น การพูดในกล้วยราวกับว่ามันเป็นโทรศัพท์ หรือเปลี่ยนจานเปล่าเป็นพวงมาลัยรถยนต์เป็นต้น เช่นเดียวกับการเล่นทุกประเภทการเล่นเชิงสัญลักษณ์มีความสำคัญต่อการพัฒนาทั้งในด้านการรู้คิดและด้านสังคม เด็กช่วงอายุ 16-24 เดือนจะชอบเล่นแบบนี้ ขณะที่เด็กเล่นเชิงสัญลักษณ์ใช้วัตถุหนึ่งไปทำหน้าที่แทนอีกวัตถุหนึ่งนั้น เปลือกสมอง โดยเฉพาะเปลือกสมองส่วนหน้าจะทำงาน โดยที่เปลือกสมองส่วนหน้าจะทำการคิด ประมวลภาษา แก้ปัญหา และอื่นๆ ไปตามที่เด็กเล่น ไปตามที่เด็กจินตนาการ การเล่นในขั้นตอนพัฒนาการสุดท้ายคือ การเล่นเชิงละคร การเล่นเชิงละครเป็นรูปแบบหนึ่งของการเล่นเชิงสัญลักษณ์ที่เด็กแกล้งสวมบทบาทเป็นคนอื่น โดยเลียนแบบการกระทำและคำพูดจากเรื่องราว หรือสถานการณ์ที่สังเกตได้ก่อนหน้านี้ ในการเล่นเชิงละคร เด็กจะพยายามเลียนแบบบุคคล เรื่องราว และสถานการณ์จริง แต่เนื่องจากเด็กไม่สามารถเลียนแบบสิ่งที่เด็กสังเกตเห็นได้อย่างถูกต้องทั้งหมด การเล่นเชิงละครจึงประกอบด้วยส่วนที่เป็นความเป็นจริง และส่วนที่เป็นการแกล้งทำ เด็กช่วงอายุ 25 เดือนขึ้นไปจะชอบเล่นแบบนี้ ขณะที่เด็กเล่นเชิงละครเด็กต้องคิด จำ และใช้ทักษะหลายอย่าง จึงเกิดการกระตุ้นให้มีการเชื่อมโยงเซลล์ประสาทของเปลือกสมองส่วนหน้า เมื่อเซลล์ประสาทของเปลือกสมองส่วนหน้าเชื่อมโยงกันหนาแน่นขึ้น หน้าที่ปฏิบัติภารกิจของเด็กก็จะพัฒนาอย่างรวดเร็ว
อาจารย์คะหนูเริ่มเห็นภาพและเข้าใจการเชื่อมโยงเรื่องระบบประสาทและสมองที่ได้เรียนมากับการเล่น การจัดการการเล่นให้กับเด็กนั้น นอกจากจะคำนึงเรื่องวัยของเด็กแล้ว ยังต้องคิดถึงเรื่องพัฒนาการสมองที่เหมาะสมด้วย
ถูกต้องครับ ถ้าเราจัดให้เด็กได้เล่นกับการเล่นที่เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของสมอง เด็กก็จะรู้สึกสนุก การเล่นไม่ง่ายไปจนน่าเบื่อ และไม่ยากไปจนเด็กทำหรือเล่นไม่ได้ ขณะเดียวกันก็จะไปกระตุ้นส่วนของสมองให้พัฒนาไปตามลำดับขั้นตอนที่เหมาะสมด้วย ครูบีคงจำได้นะครับว่าการเล่นนั้นมีประโยชน์หลายด้าน ไม่ใช่เฉพาะด้านการพัฒนาสมองที่รวมการรู้คิดและหน้าที่ปฏิบัติภารกิจ การเล่นยังช่วยเด็กให้พัฒนาด้านอื่นด้วยเช่น ด้านสังคม ใน
ค่ะอาจารย์